โอเค ฮัลโหล กลับมาแล้วนะ กับเกมอะไร B R
Be a baby
โอเค กลับมาแล้วครับ แต้มเท่าไหร่ แต้มอยู่ที่เจ็ดล้านเลยใช่ไหม
ในบอกว่าดาวอีกเกมหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งทีหลังใช่ไหม เพราะตอนนี้เราจะต้องทำภารกิจก่อนคืออะไร ให้พี่ตั้นเนี่ยกินให้ถึงสิบล้าน ป๋าแนะนำให้ไปกินตึกเลย ใช่ไหม ให้ไปกินตึกเลย
ยำ คิวเป็ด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 
เออเออเออ
เป็ดเป็ด
เดินแบบเป็ดเหรอ เดินแบบเป็ด โอ้ยเดินแบบเป็ดกาบกาบกาบอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหยใช่ไหม เราไม่กินคนใช่ไหม เรากินคนไหม
ไม่
ไม่กินนะ ไม่กินเรา
เอ้ยตัวเล็กมันจะมาเกียนเนี่ย
เนี่ยคนเนี้ยคนตัวเล็กเนี่ย เราไม่กินใช่ไหม เราตัวใหญ่แต่เราใจดีใช่ไหม ไหนไปกินตึกให้หน่อยสิ โอ้ยหิวตึกจังเลยอ่ะ หิวตึกจังเลย
ป้า
หิวตึกจังเลย หิวตึกมากๆเลยอ่ะ
ป้าเป็นจักรปะเนี่ย
ไม่ได้หิวคนนะแต่หิวตึกอ่ะ โอ้โห หิวตึกมากๆเลยเนี่ย สามตึกก็สิบล้านแล้วเนี่ยใช่ไหม สามตึกก็สิบล้านแล้วแต้มเราใช่ไหม เยอะมากเลยใช่ไหม แต้มเราเยอะที่สุดเลยใช่ไหม อยู่ที่หนึ่งมาเป็นชั่วโมงแล้วใช่ไหม ถึงยังไม่ถึงใช่ไหม แป๊บเดียวแล้วเกือบชั่วโมงแล้วเหมือนกันใช่ไหม ไหน ดูสิ โอ้โห กินตึกอันไหนกินง่ำเก้าล้านแล้วทุกคน อ้าว เก้าล้านแล้วอะไร
สิบล้าน
สิบล้าน โอเค เรากินคนไหมไม่กิ
มาเก็บ
น เราจะกินแต่อะไรขวดนม ขวดนมอันนี้ของฉันใครอย่าแย่งนะ ถ้าใครแย่งขวดนมฉันตรงนี้นะ ฉันจะกินมันเลยนะ โอเคไหม ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวขวดนมฉันจะเกิด โอเคไหม ฉันจะอยู่เป็นรูปปั้นอย่างนี้เลย โอเคไหม แล้วถ้าใครแย่งกินขวดนมฉันเนี่ย โดนดีแน่ เห็นไหม โอเค นั่งรอใช่ไหม นั่งรอ ทุกคนคิดว่า สิบเอ็ด ล้าน สิบ ล้านเนี่ยแต้มเยอะไหม
คิดว่าสิบล้านแต้มเยอะไหม
ชอบไหม แล้วชอบที่
โอ้ยเมื่อกี้เขากินกันเมื่อกี้เราเห็นป้าย
อ๋อ คนกินกันเหรอโอ้ย มีคนกินกันเหรอ แล้วอยากให้บอกให้ทุกคนกด Subscribe ให้เราด้วยนะ กดอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ย ทำมือยังไง ทำมืออย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่
ทำมืออย่างเงี้ย กด Subscribe
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ
ใช่ เพราะไม่งั้นเราไม่มีตังค์เติม Robux นะ ใช่ไหม ใช่ไหม เราเอาตังค์มาเติม Robux อย่างเดียวเลยได้ไหม เราจะได้ชนะทุกเกมเลยได้ไหม <laughs> ใช่ไหม
ป้า
ไหนใครกินกันเนี่ย ไหนใครกินกันอีกแล้วเหรอ คนไหนกินกัน อย่าให้ฉันรู้นะ อย่าให้ฉันรู้นะ ใช่ไหม
และขวดนมไม่อยู่ไหนอะ
ขวดนมมันจะต้องเกิดตรงนี้แหละนะฉันจำได้นะถ้าใครแย่งฉันกินขวดนมเนี่ยโดนแน่ ใช่ไหมเนี่ยบ้านนี้ฉันฉันเริ่มโมโหหิวแล้วฉันจะกินบ้านนี้แล้ว ใช่ไหม
คนนี้เขาไม่ได้กินกัน
นี่ฉันจะเดินมาบล็อกตรงนี้นี่ฉันรุ่นใหญ่รู้จักไหมรุ่นใหญ่อะ รุ่นใหญ่เนี่ยเห็นไหมต้องหลบอะใครก็ต้องหลบอะแต่หรือว่าจะเดินมาเอ้ามีคนกินกันนี่
<laughs>
ไอคนที่ชื่อโอโอเนี่ยกินคนอื่น นี่คนนี้ครับคุณตำรวจ คนนี้ครับคนนี้คือคนที่กินคนอื่น
กินเลยค่ะ
คนนี้คือคนที่กินคนอื่นครับเราทำยังไงได้ครับคุณตำรวจ
กิน
อ๋อคุณตำรวจใช่ไหม อืมคนนี้อยากกินคนอื่นนะใช่ไหม อยากกินคนอื่นมันไม่น่ารักเลยใช่ไหมไม่งั้นเธอจะโดนอะไรเธอจะโดนกินใช่ไหมต้องเป็นเด็กอะไร
กิน ดี
เด็กดีใช่ไหมต้องเป็นเด็กดีเท่านั้นโอ้ยนี่ขวดนมมาแล้ว challenge กลับมา challenge เดิมดีกว่าใช่ไหม
กินมัน
เราไม่กิน เราจะเฝ้าไว้ถ้าใครแย่งกินขวดนมนะโดนกินเลย
ไหนบอกว่าจะกินขนม
โอเคไหมไม่เราจะแค่เฝ้า เราจะแค่เฝ้าไว้ใช่ไหมใช่ไหม
เหลือตอนไหนมากินใช่ไหม
เดี๋ยวตัวค่าใครมาแย่งนะเราจัดการเลยใช่ไหมเรากินเลย เรากินเขาเลยถ้าใครกินขวดนมเนี่ย
ไอ้หน้าเหมือนหนูเลยผมเหมือนหนูเลย
ใช่ดูซิดูซิเขาจะมากินขวดนมไหมเนี่ยดูซิไหนแอบดูเขาซิ ไหนแอบดูเขาซิอุ้ยตัวใหญ่สองคนเลย
เอ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจะถ้าใครกินกันโดนนะ
ตอนแรกอะ
ถ้าใครกินกันโดนนะโอ้ย
ตอนแรกอะคนนี้เขามากินกัน
เนี่ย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 ใช่ไหม
และตอนแรกคนนี้เขาก็ไม่กินกันเมื่อกี้ด้วย
หลักฐานคาตาเลยใช่ไหมคนเนี้ยใช่ไหมครับ อืมไหนคนเนี้ยเหรอ คนเนี้ยโอ้โหหลักฐานคาตาเลยตำรวจได้เวลาทำงานใช่ไหม ตำรวจซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วใช่ไหม โอ้โหอยากกินคนอื่นใช่ไหมอย่าคิดว่าตัวใหญ่แล้วกินคนอื่นได้ใช่ไหมโอ้โห เธอจะหนีไปไหนล่ะฮะเธอจะหนีเข้ามุมไปไหนเธอโดนบีบมุมแล้วฉันจะไม่กินตัวเล็กด้วยฉันจะบอกให้ฉันจะกินแต่เธอเห็นไหมตัวเล็กเรากินไหม ไม่กินใช่ไหมเราใจดีไหม ใจดีไหมทุกคนชอบไหมกดไลค์ให้ด้วยใช่ไหมกดไลค์ให้พวกเราด้วยใช่ไหมเราเล่นเกมแบบใจดีใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่ยอมแพ้นะแต่เราใจดี
นี่ นี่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 แบบนี้เลย
อ๋ออย่างนี้เลยโอเค
กูแบกกูแบกกูแบก
กูดกูดมากเลยใช่ไหม
ใช่กูแบกกูแบกกูแบกเลย
โอเค โอเค ถึงสิบล้านแล้วนะทุกคน
เอ้ยทุกคนมาแย่งหัวนมปลา
เรากินเองเมื่อกี้เรากินตอนที่เราจะออกมากินคนอื่น
โอ
เออ้ ใช่ไหม
เมื่อกี้เนี่ย
บายบายทุกคนนะ
บ๊ายบาย
บายบายทุกคนนะเนี่ยบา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 ยโอ้ย
เอ้ยป๋ามีคนกินกัน
ไม่ต้องบายบายทางนี้บายบายทางนี้
บ๊ายบาย
บายบายเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ป๋าเมื่อกี้มีคนกินกัน
ฮะ มีคนกินกันอีกแล้วเหรอเราต้องเป็นตำรวจก่อนจบเกมนะเนี่ยไหนไปดูซิไหนคนไหนกินกันคนไหน
คนตัวใหญ่
คนตัวใหญ่เหรอโอเคคนตัวใหญ่มีสองคนนะมีข้างบนนู้นกับตรงนี้เราจะกินคนไหนบ้าง สองคนเลยไหม
เมื่อกี้ตัวนั้นมันกินมันเมื่อกี้มันตัวนั้นมันกินกัน
ตัวนู้นเหรอ เหรอ
ใช่
โอ้โห สื่อมาแล้วนะเนี่ย สื่อมาแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ยังบายบายอยู่เลยใช่ไหม อ๋อ สื่อมาแล้วนะ ตัวนี้กินกันเหรอ ไม่น่ารักเลยนะ ใช่ไหม เราต้องอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขใช่ไหม อย่ากินกันใช่ไหม อย่าทะเลาะกัน อย่ากินหัวกันใช่ไหม เนี่ย ไม่งั้นเธอจะโดนอะไร
กินหัวหัวขึ้น
กินหัว นี่ล่ะ เอาเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ ดูดิ คาหนังคาเขาเลยใช่ไหม จับได้คาหนังคาเขาเลย โดนกินแล้วใช่ไหม โอ้ ใช่ไหม
ทำไมปลาหมุนอ่ะ
เออ ปาดีใจไงใช่ไหม จัดการคนร้ายได้แล้ว คนนั้นเนี่ยดูดิ คนนั้นกินไหม เราแอบดูนะ เราแอบดูนะ เห็นไหม
มันจะกินตึก
มันไม่ มันกินตึกไม่ได้ ต้องแต้มเป็นล้านถึงจะกินตึกได้ มันจะกินคนเห็นไหมล่ะ ดูสิ เราแอบดูนะ
เธอเธอ
เราแอบดูนะ อืม
เขาเพิ่งเกิดใหม่
ดูดิเขา เออ เขาไม่กินนะ เขาเป็นคนดีนะ ใช่ไหม เอ้ย คนนู้นอะ ตัวเล็กตัวนู้นอะ ตัวเล็กตัวนู้นเอาอีกแล้วอะ
เอ๊ะ
ตัวเล็กตัวนู้นเอาอีกแล้ว คนเดิม
เอ๊ะ
ฉันจำชื่อได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตัวใหญ่มันมากินคนอื่นอีก
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไอชื่อศูนย์อะไรนั่นน่ะ ศูนย์ O O S C J F U อ่ะ โอ้โห เป็นตัวหนังสืออ่ะ ฉันจำมันได้เนี่ย มันเพิ่งกินเนี่ย หลักฐานอีกแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ดูสิ
ตัวไหน
ดู เนี่ย ตัวข้างหน้านั่นน่ะ ตัวข้างหน้านั่นน่ะลูก ที่เขาชอบกินคนอื่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ ดูสิ ไอตัวนั้นแหละ
ไหนไหนไหน
ตัวนั้นนะคะ
แล้วที่ผมเหมือนหนู
ใช่ ตัวที่ผม เดี๋ยวดูสิ เขากินกันหรือเปล่า ถ้าเขากินกันโดนแน่ ฉันจะบอกเลยนะ
ตัวใหญ่เมื่อกี้น่ะ
อ่า แต่ก่อนที่เราจะกิน โอ๊ย หิวตึกอีกแล้วอ่ะทุกคน หิวตึกจังเลย ใช่ไหม งำ
เอ้ยทุกคนกินกัน
โอ้ย งะ เอา เออ ใช่ ใช่ เนี่ย
สิบสอง
คนนี้กิน คนนี้สิบสองกิน นี่ คนนี้นี่
ใช่ สิบสองต้องกิน
เรามีหลักฐานแล้วใช่ไหม
ล้างเท้าอีกแล้วเธอเก็บเธอฉันจะกินนะ
เรามีหลักฐานแล้ว เธอฉันจะกินนะเหรอ
ฉันหิว
ฉันหิวเหรอ
ฉันหิวเธอ
ฉันหิวเธอเหรอ
อืม
เนี่ยเรากำลังไล่เขาอยู่นะ
ฉันหิว
อ่า
หิว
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 งำ
เอาได้กินได้ที่สุด
กินแล้ว
ก็ได้กิน
กินแล้ว โอ้ยขวดนม มาเฝ้าขวดนมดีกว่า
นมกันน้ำมา
มาเฝ้าขวดนมดีกว่า ใช่ไหม โอเค
อยากกินคนหน่อย
ทุกคน ตอนนี้เราจบก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะ โอเคนะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย